วันนี้เราขุดไผ่บงหวานแล้วทุกคนวันนี้ ที่จริงแล้วออเดอร์ค้าง150เนาะ เราจะเอาให้ได้100เง่าก่อนเนาะเดี๋ยววันถัดไปเดี๋ยวค่อยมางัดอีกให้เป็นรอบๆไปวันนี้เดี๋ยวจบงานไม่ลง <laughs> นี่100เง่าทุกคนก็จะเป็นเนี่ยเง่ามันก็คลาสไซส์เนาะในกอมีเง่าเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกเง่าสดนะทุกคน เง่าสดนี่คือเราไปจุ่มน้ำยาเร่งรากนะแล้วก็ห่อปิดความชื้นข้างบนให้แล้วก็ห่อเก็บความชื้นข้างล่างที่รากให้เราจะไปจุ่มน้ำยาเร่งรากให้ก่อนเอาไปเดี๋ยวเราจะลงคลิปวิธีการปลูกเง่าสดให้ดูด้วยแล้วกันเนาะเอาไปเราสามารถลงปลูกได้เลย ลงปลูกให้เร็วที่สุดนะคนไม่ต้องไปแช่น้ำนะเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอะไรในรากมันอาจจะหลุดร่วงหายไปหมด
อืม
นี่เป็นไผ่บงหวาน สามารถกินสดได้เดี๋ยวหน่อนี้ขอไป <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวผัดน้ำมันหอยให้เพื่อนดูแล้วกันนะถ้าใครสนใจที่จะปลูกไผ่บงหวาน นี่เป็นไผ่กินหน่อสดได้นะทุกคนนี่หน่อไม่ธรรมดานะหน่อเท่านี้นะอันนี้คือไม่ค่อยได้ดูแลนะเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลนะทุกคน แล้วก็ระวังช่วงนี้ระวังไผ่ปลอมกันด้วย เดี๋ยวไผ่ไปคลิปยาวเลยเลยกันนะระวังไผ่บงหวานเบอร์9ปลอมนะทุกคนปลอมเยอะมากนี่คือการแจ้งเตือนนะ ของเราเนี่ย ลำใหญ่ๆเนี่ยถามเข้ามาเบอร์9ไหมนี่ถ้าเราอยากโกหกขายเป็นเบอร์9เราขายได้เลยเพราะลำใหญ่แต่มันไม่ใช่เบอร์9ทุกคน ฉะนั้น ระวังไว้ด้วยใครที่แบบอยากได้เบอร์9ราคาถูกๆอะฮะระวังให้หาจากที่ที่ไว้ใจได้จากสวนที่ไว้ใจได้นะเพื่อนนะเพื่อการลงทุนที่คุ้มค่าเด้ออันนี้เตือนกันนะอ้าวถ้าใครสนใจ ที่จะปลูกนี่หน่อประมาณนี้ทุกคนไม่ได้เวอร์วังอลังการเท่าไหร่ประมาณนี้เดี๋ยวกำลังสับออกมาอีกเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ก็ประมาณ6 7 6 ถึง 10หน่อโลนะ โอเคถ้าใครชอบไซส์นี้ ชุด5เง่า450 บาทรวมส่งนะเพื่อนนะก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยเด้อ